กราบขอบพระคุณนะคะ คุณแม่วิภานะคะ ที่ท่านนะคะเมตตานะคะ ส่งนะคะ อ้อยนะคะ อ้อยหวานอ้อยกรอบหวานๆนะคะ มาให้พี่ใบบัวนะคะ กับพี่เหยินนะคะน่าทานมากๆเลยลำใหญ่มากๆนะคะ คุณแม่จ๋าดูสองสาวหันมานะคะ ต้องกราบขอบพระคุณท่านนะคะ ที่ยังคิดถึงแล้วก็ยังเมตตานะคะ สาวเสียงแหบสองเชือกของเรานะคะ <laughs> ให้ได้รับประทานนะคะ อ้อยหวานๆตรงนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอให้คุณแม่วิภานะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดหวังประการใดสมหวังทุกประการไม่เจ็บไม่จนนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะ จากที่ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ พี่ใบบัวกับพี่เหยินตอนนี้ยื่นหน้ามาแล้วนะคะ ได้กลิ่นหอมๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควานก็จะจัดการป้อนให้เนาะ ให้เขาได้ทานนะคะ อึ๊บ เอาบัวเสียงก่อน เสียงกลับขอบพระคุณคุณแม่วิภาก่อนเร็วลูกเร็วเสียง เสียง เสียงก่อน ดังๆ โอ้มีลากยาวด้วยนะคะ กินเลยลูก นี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ อ้อยกรอบๆหวานๆฉ่ำๆนะคะ เดี๋ยวมาต่อไปก็เป็นของพี่เหยินนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะขออนุญาตนะคะ ของพี่เหยินอยู่ไกลหน่อยนะคะ เหยิน อย่าดึงไว้เด้อ พี่บัวเขาชอบดึงไว้นะคะ ไม่ให้ไปถึงพี่เหยิน อย่าแย่งกัน ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณแม่จ๋าขอบพระคุณคุณแม่ซีนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ ป้อนอ้อยนะคะ ให้พี่ใบบัวกับพี่เหยินนะคะสองสาวแหบของเรานะคะ เหยินเสียงก่อน เสียงก่อนลูกเสียงเร็ว เสียงก่อน นี่ ดังๆ เสียง มัมมัมเลยลูกนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่จ๋า ขอบพระคุณมากๆ นี่นะคะ คุณแม่ น้ำนะคะ สปริงเกอร์นะคะ ที่แม่ควานแจ้งคุณแม่ตอนที่คุณแม่มาเยี่ยมเนาะ นี่ก็ปั๊มมาจากน้ำคลองเลยนะคะ ก็คะแนนที่เราไหลได้นะคะ ก็รวบรวมไปซื้อไดนะคะ มา ปั่นน้ำในคลองนะคะ มาใส่หญ้าของเรานะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ หนุนพี่เหยินหลบมุมไปแล้วนะ หอบอ้อยนะคะ ก็นะคะ ฝากติดตามนะคะ ช่องใบบัวช้างครอบครัวของเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะ มีผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้กับสองสาวนะคะ ได้ทานนะคะ เชือกละ20ตะกร้าต่อวันนะคะ ช่วงนี้ก็จะ เงียบๆหน่อยนะคะ แต่ก็ยังไงก็จะสู้ๆนะคะ ให้เขาทั้งสองเชือกได้ทานนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ